เส้นเดิมครับ หุ้น Secret Secret เนี่ยเขาทำอะไร แล้วเข้าไปดูเขาก่อน อ่า เราดูอย่างแรกเลย พี อี อยู่ที่ สิบ ยี่สิบสี่ พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แล้วก็ อ่า Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเจ็ด เขาทำอะไร ผลิตเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ครับ หุ้นนี้ แล้วทีนี้เราไปดูกราฟ เราไปดูกราฟ อ่า กราฟเขาเกิดอะไรขึ้น ซื้อตามรูปแบบเลยครับ ซื้อตามรูปแบบของเทคนิคอล หนึ่ง ราคาเกิด ยืน ยืนซับทั้งสามเส้นเลย เส้น ห้าสิบ ยี่สิบห้า เกิดไปยืนได้ เกิด พี เอ แล้วขึ้นไปยืนได้ และมีการเบรก จุดไข่ปลาเนี่ย พาราโบลิกซาขึ้นไปยืน เนี่ยหุ้นนี้มีการกลับแนวโน้มแหละ แล้วก็ทำรูปแบบของ W อ่า ครบเงื่อนไขละ หนึ่ง สอง เงื่อนไขละ เกิด หนึ่ง ข้อแรกคือเกิด Price Pattern ข้อที่สองคือ เบรกพาราโบลิกซาขึ้นไป และ parabolic S A R ยืน เกิดไข่ปลายืนด้านล่าง อย่างที่สามก็คือยืนเส้น อี เอ็ม เอ และอย่างที่สี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ราคาโมเมนตัม แมค ดี เริ่มตัดขึ้นและชี้ขึ้นครับ เนี่ยจุดเนี้ย เมื่อครบสัญญาณซื้อเงื่อนไขในการซื้อเราก็ซื้อ